อยากให้เสียงหัวใจ สุดท้ายได้หยุดไป ใน ทำไมมีภูเขาน้ำแข็งมาด้วยอะคืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรรองเท้าเอลซ่าคืออะไรอ่ะ เจ้าชายน้อยกดส่งมาให้ขอบคุณค่ะ งงอ่ะยายฉันไม่รู้ระบบส่งของขวัญนะว่าไหนมันส่งของขวัญอันไหนมันส่งอะไรอ่ะ <laughs> รักเธอมากมากไป จงจากไป เสียทีสวัสดีค่ะ ผิดที่ฉัน เอง ที่เฝ้า รัก จนทำให้เธอนั้นมองข้ามไป ผิดที่ฉันเองที่ง่ายนะ ของตายก็มีความหมายแค่นั้น ขอบคุณค่ะที่ฉันยอมยกใจ ให้เธอไป ผิดที่ฉันยอมให้เธอเก็บไว้ ผิดที่ฉันมองเห็นเธอด้วยหัวใจ ผิดตรงที่ไว้ใจ ฉันมองตัวเธอผิดไป เจ้าชายดีบอยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะน้องนี่สวัสดีค่ะแฟนคลับไวรัสสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะชื่อ NENE นะคะ โรมิโอส่งมาให้ขอบคุณค่ะ